ท่าที่สองปลาดุกยักเงี้ยงห้าสี่สาม ห้าสี่สาม ห้าสี่สาม
โหลเข้านะครับ
เทสเดินห้าสี่สาม
ครับวันนี้เรามาดูวิธีแก้เตะนะครับซึ่งมีชื่อเรียกว่าปลาดุกยักเงี้ยงเรามาดูวิธีการนะครับว่าใช้วิธีการแก้เตะยังไงนะฮะคู่ต่อสู้เขาเตะขวามานะฮะเราพลิกพลิกเหลี่ยมเอาศอกนี่ฮะตีงัดขึ้นมานะฮะอาจจะตีงัดงัดงัดที่น่องเขาหรืองัดงัดที่บริเวณขาด้านในเขานะฮะ ตีงัดเข้าไป พองัดเสร็จปั๊บเราก็ติดตามซ้ำเติมนะฮะคู่ต่อเตะ เข้ามานะครับอันนี้เป็นของแข็งนะฮะเวลาเราตีเข้าไปที่น่องก็นี่เป็นของอ่อนของแข็งกระทบของอ่อนนะฮะเขายิ่งเตะมาหนักเท่าไหร่เขาจะยิ่งเจ็บเท่านั้นเพราะว่ามันเป็นเป็นแรงบวกนะฮะระหว่างระหว่างศอกกับ ศอกกับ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 เนื้อเขานะฮะเพราะฉะนั้นเขายิ่งเตะแรงเท่าไหร่เขายิ่งเจ็บเท่านั้นนะครับ
หนี